ทำกับข้าวทานเองค่ะวันนี้นะคะ
มีผักจากสวนของเรานะคะ มีคั่วกลิ้งค่ะมีคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งสมทรงก็จะทำอะไรที่มันง่ายๆสบายๆนะคะนี่ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็
ขอบคุณดาวประสิทธิภาพ
หิวมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆรู้สึกหิวจริงๆค่ะ ก็มี ต้มจืดตับหมูบะช่อธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เอาช้อนตักให้เป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ทำต้มจืดนะคะ คุณไกรวันก็ทักใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็น้ำเดือดมากๆเลยเราก็ใส่หมูสับลงไปนะคะ
แล้วก็มีกะหล่ำปลีด้วย สมทรงก็ทำเองกับมือเลยวันนี้เพราะว่า ไม่มีคนอยู่ไม่มีใครทำกับข้าวให้สมทรงทานนะคะ
หิวมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆรู้สึกหิวจริงๆค่ะ ก็มี ต้มจืด
ที่บ้านก็มีน้องแมวนะคะ เวลาเราทานข้าวเขาก็จะได้ทาน ในจานของเขาด้วย
มานะคะทำกับข้าวตุนไว้เลยตุนไว้เพื่อว่ามื้อเที่ยงเราก็จะได้ไม่ต้องหามาเพิ่มนะคะ
เอานิดหน่อยนะคะ ทำให้หมูมีรสชาติ ที่กลมกล่อมนะคะ บางครั้งบางคนเขาก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้ของสมทรง
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณน้องธรรมนูญนรดีนะคะที่ไปนะคะ ตอนที่เรานอนหลับ กระเพาะอาหารของเราก็ยังทำงานอยู่นะคะ ยังทำงานตลอด
อร่อย ทานกับคั่วกลิ้ง
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ ผักค่ะนี่จะเป็นผักกาดหอมนะไม่ใช่ผักกาดหอมจะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ เปลี่ยนการทานอาหาร มาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าเราทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่เหนียวเหนียวนั้น สมทรงขอปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ ป้องกันแมลงค่ะตอนนี้สมทรงก็ได้ต้มจืดตามมีตามเกิดแล้วนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะนี่ค่ะ
สับกระเทียมให้ละเอียดหน่อย
ไปค่ะไปทานข้าวด้วยกันนะคะ สมทรงหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วเราได้ทำกับข้าวด้วยตัวเราเองนะคะเราก็จะรู้สึกอร่อยมากแล้วก็ทานข้าวได้เยอะขึ้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆหิวมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆรู้สึกหิวจริงๆค่ะ ก็มี ต้มจืดกะหล่ำปลีแล้วก็ กะหล่ำปลีกับ เห็ดหอมสดค่ะ เด็กๆเขาซื้อมาต้มจืดนะคะต้มจืดวันนี้ก็เป็นชื่อว่า ต้มจืดตามมีตามเกิดค่ะพี่ๆนะคะ สมทรงก็เตรียมแล้วล่ะค่ะตอนนี้เตรียมกระเทียมสับนะคะ
มีคั่วกลิ้งแล้วก็ ซดน้ำต้มจืดนะคะ
หายเดือดสักนิดนึงสมทรงจะไปหาถ้วย มาตักใส่นะคะ สมทรงก็จะทานข้าวแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆตอนนี้ มีผักจากสวนของเรานะคะ มีคั่วกลิ้งค่ะมีคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้ง เราอายุเยอะแล้วเราก็อยากทานอะไรที่มันนุ่มๆนะคะย่อยง่ายๆร่างกายเราจะได้ผ่อนคลายแล้วก็สบายไม่ต้อง
ทุกอย่างอร่อยหมด
เราก็มีหมูสับนะคะหมูสับนี้เราก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาลงไปทำได้เลยนะคะ เราอายุเยอะแล้วเราก็อยากทานอะไรที่มันนุ่มๆนะคะย่อยง่ายๆร่างกายเราจะได้ผ่อนคลายแล้วก็สบายไม่ต้อง
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้ของสมทรง
ไปทำงานกันไปนะคะไม่ซีเรียสเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเลยนะคะสมทรงก็จะ ร่างกายของเราก็ต้องทำงานหนักตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนนะคะนั่นก็หมายความว่าร่างกายเราก็จะ เขาอยากอยู่ก็มาเขาไม่อยากอยู่ก็ไปเที่ยวนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้ทานข้าว เขาก็จะร้องขอให้เราเอาข้าวให้เขาอ่ะนะคะพอให้แล้วก็เงียบเงียบแล้วก็ไป
สมทรงเรียกตั้งชื่อเมนูว่าต้มจืดตามมีตามเกิดค่ะ เพราะว่าเราทำเท่าที่เรามีจริงๆเลยนะคะ ขั้นตอน
เราก็มีหมูสับนะคะหมูสับที่เราก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาลงไปทำได้เลยนะคะ พี่เกดบอกว่า น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยค่ะพี่เกดบอกว่า น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยค่ะมีตามเกิดค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยากทานข้าวก็มาเลยนะคะสมทรงก็ขออนุญาตไปตักข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ
งามๆสวยๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันในทุกๆวันนะคะ น่ากินมากเลยค่ะชอบมากเลยต้องไปตัดไผ่ที่สวนก่อนนะครับเชิญตามสบายครับน้องธรรมนูญ ตามสบายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น
ค่ะ ก็ทำเท่าที่เรามีไงคะเรามีอะไรเราก็ทำอันนั้นล่ะค่ะ เพื่อนๆอยากทำ
เป็นอะไรที่ดีต่อใจนะคะเพื่อนๆ ในวันที่เรา
กรุบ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 ด้วยอร่อยมากนะคะ อร่อยที่สุดเลยกับข้าวเช้านี้
ด้วยนะคะก็ทำงานในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ไม่หนักเกินไปร่างกายเราก็จะไม่ทรุดโทรมนะคะเพื่อนๆเราก็เรียนรู้มาจากผู้รู้ล่ะค่ะเขาก็แนะนำเรามา
นะคะ มีคั่วกลิ้งแล้วก็ ซดน้ำต้มจืดนะคะ
สงก็ใส่พริกไทยสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อปรุงรสให้หมูของเรา มีรสชาติ
ค่ะ ต้มจืดนะคะน่ากินต้มจืดสมทรงก็จะชิมดูก่อนนะคะ
ก็ทำตามใจฉันนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรที่พิเศษเราก็ทำเท่าที่เรามีของอยู่ในครัวนะคะ ตามมีตามเกิดของสมทรงนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็รอให้ ฝีมือสมทรงใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็รอให้ผักเขาเปื่อยหน่อยก็แล้วกันเพราะว่า สมทรงก็ช่วงนี้อาหารให้สุกและเปื่อยนะคะ เราก็จะช่วยให้ระบบการย่อยของเรา ทำงานแบบเบาๆนะคะ
เกตได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่เกดมากๆค่ะขอบคุณค่ะยินดีนะคะ
ไม่อยากอยู่บ้านก็เที่ยวตามสบายใจนะคะ เลี้ยงแบบอิสระ เขาอยากอยู่ก็มา เขาไม่อยากอยู่ก็ไปเที่ยวนะคะ ตามมีตามเกิดของสมทรงนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็รอให้ จะใช้ช้อนตักนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปแล้วเรียบร้อย เราก็ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว สับกระเทียมให้ละเอียดหน่อย มาดูต้มจืดตามมีตามเกิดกันนะคะ สมทรงก็จะทำอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็ที่เรา